สวัสดีครับ วันนี้มีของเล่นใหม่มาแนะนำครับ ปลดล็อกฝากระโปรงท้ายรถยนต์ด้วยรีโมท โดยไม่ต้องเดินสายไฟในรถยนต์ ไม่เกี่ยวกับไฟรถยนต์นะครับ หลายคน get idea ทันทีนะครับ เมื่อผมให้ดูแค่นี้น่าจะทำได้เลยนะครับสำหรับช่างหลายคนไม่ได้เป็นช่างใด ๆนะครับ ผมคือช่างหัวมันนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับ สั่งซื้อใน Lazada และ Shopee ครับ เริ่มจากรีโมทคำค้นหาคือรีโมท สิบสอง โวลต์ หนึ่ง Channel จริงๆ มันมี สอง Channel สี่ Channel นะครับ ใช้แค่ หนึ่ง Channel ก็พอ สอง คือแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ คุณจะใช้อะไรจ่ายไฟก็ได้ขอให้มันได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนตัวผมคือ Diy ครับ เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งหกแปดห้าศูนย์ ผ่าน บี เอ็ม เอส ไม่เกี่ยวกับแบตรถยนต์นะครับ ไม่ต้องลากสายเดินสายครับ กล่องควบคุมรีโมทนะครับ ชุดนี้ ทั้งรีโมททั้งกล่องควบคุมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปืนเซ็นทรัลล็อก keyword คำนี้นะครับ ซื้อได้ในซื้อได้ทั่วไปครับ Lazada หรือ Shopee ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ หรืออาจจะถูกกว่านี้ครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับ ไอตัวปลดล็อก ไอตัวปลดล็อกฝาท้ายเนี่ย คุณจะติดตั้งยังไงก็ได้นะครับ นี่ผมใช้สายตกปลาครับ เชื่อมเข้ากับตัวปลดล็อกนะ ก็เพิ่มเติมสปริงในการดึงดึงไอ้เจ้าหัวปืนเซ็นทรัลล็อกนะครับ ต้องการให้มีระบบกุญแจเปิดฝาท้ายหลงเหลือไว้นะครับ และที่สำคัญเปิดผ่านใต้เบาะได้ด้วยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ สรุปว่ามี สาม ระบบผ่านกุญแจกระโปรงฝาท้าย เปิดผ่านใต้เบาะ และเปิดผ่านรีโมทปืนยิงเซ็นทรัลล็อกนะครับ คุณจะติดตั้งอีท่าไหนก็ได้นะครับ ปลดล็อกครับ จะปลดล็อกแล้วนะนะ ฟังเสียงนะครับ เรียบร้อยนะครับ การเซตค่ารีโมทนะครับ ในกล่องมันสลับโหมดได้หลายโหมดนะครับ ก็ลองอ่านดูคู่มือกดกดสองทีครั้งที่หนึ่งอาจจะเป็นโหมดเปิดค้าง กดสองทีอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมด กดแล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับ คือต้องไปเรียนรู้ในคู่มือโหมดการใช้งานหนึ่ง Channel นะครับหนึ่ง Channel สอง Channel สี่ Channel นั่นเองครับสำหรับใครที่ไม่ get ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันต้องใช้ทักษะอิเล็กทรอนิกส์นิดหนึ่งนะครับ ทดสอบอีกทีหนึ่งครับ กดปุ่ม A เปิดอ่าเรียบร้อยนะครับ